เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ ห้าแข้งทีมชาติไทยฟอร์มแจ่มในลีก แต่ยังไม่ได้มีโอกาสลงสนาม สอง เกมแรกของทีมชาติไทยเลยนะ ผ่านพ้นไปแล้ว สอง เกมแรกไปพร้อมกับความคาดหวัง ที่บรรลัยหายไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับทางทีมชาติไทยในศึกคัดบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่ตกรอบคัดเลือกรอบที่สอง ไปเป็นที่เรียบร้อยยังไม่เป็นทางการ หลังทำได้แค่เสมอกับทางอินโดไป สองต่อสอง ตามด้วยแพ้ ยู เอ อี ไป หนึ่งต่อสาม เมื่อค่ำคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา ซึ่งผลงานทั้งสองเกมถือว่าไม่เป็นไปตามเป้าหมาย และไม่เป็นไปตามความคาดหวังของแฟนบอลชาวไทยอย่างยิ่งทำให้หลายมุมที่เกิดขึ้นจากสองเกมดังกล่าวนั้น ได้ถูกวิจารณ์จากแฟนบอลและก็สื่ออย่างหนัก ถึงฟอร์มการเล่นที่ไม่เป็นไปตามความคาดหวัง โดยเฉพาะการจัดตัวผู้เล่นของทางเซนเซ อากิระ นิชิโนะ นายใหญ่ชาวญี่ปุ่น ที่ยังมีนักเตะอีกหลายคนที่ฟอร์มดีในไทยลีก และก็ได้เดินทางไปพร้อมกับทางทีมชาติไทย ชุดนี้ แต่ก็ยังไม่ได้ลงสนามเลยในสองเกมที่ผ่านมา และนี่คือ ห้า นักเตะทีมชาติไทยชุดนี้ที่ฟอร์มแจ่มในศึกไทยลีก แต่ก็ยังไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่วินาทีเดียว ในศึกคัดบอลโลกในครั้งนี้ เริ่มมาจากคนที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน เจริญศักดิ์วงศ์กร โดยสุดยอดนักเตะดาวรุ่งแห่งปี สองพันยี่สิบ ที่เริ่มต้นปีด้วยการคว้ารางวัลดาวซัลโวของศึกฟุตบอลอายุ ยี่สิบสาม ปี ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ มาครองได้ชนิดที่เป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของนักเตะไทยที่คว้ารางวัลนี้มาครองได้สำหรับทางเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงศ์กร หลังจากนั้นในศึกฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา เจ้าเท่คนนี้ ยังคงฟอร์มดุอย่างต่อเนื่องด้วยการกดไปทั้งหมด สาม ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์ คว้ารางวัลท็อปแอสซิสต์ของไทยลีกมาครองจนได้ ซึ่งทำให้แฟนบอลชาวไทยต่างหมายมั่นปั้นมือมาว่า นี่คือปีกขวาดาวโรจน์ของเมืองไทย ที่เตรียมจับจองพื้นที่ทางฝั่งขวาของทีมชาติไทยเป็นแน่แท้ ซึ่งมีทั้งความเร็ว มีทั้งลูกเปิดที่แม่นยำ มีทั้งความขยัน มีทั้งการเลี้ยงกินตัวได้ดี มีทั้งเรื่องของทีมเวิร์ก และก็มีทั้งเรื่องของการลงมาช่วยเกมรับได้ดี แต่ท้ายที่สุดแล้วผ่านไปสองเกมกับทางอินโดและก็ ยู เอ อี ปีกจรวดของเรานะฮะ ก็ยังไม่ได้ลงสนามเลยจากทางเซนเซอากิระนิชิโนะ แม้จะเป็นตัวโจ๊กเกอร์ที่เซนเซชาวญี่ปุ่นคนนี้ใช้งานเป็นประจำในช่วง ยู ยี่สิบสาม ปี ชิงแชมป์เอเชียเมื่อปีที่แล้วก็ตามที ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นสุมัญญาปุริสาย โดยมิดฟิลด์ตัวรุกวัย สามสิบสี่ ปีรายนี้จากสโมสรระดับแชมเปี้ยนของศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ อย่างทาง บี จี ปทุมก็เป็นอีกรายที่น่าจะช่วยทีมได้ จากฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมตลอดทั้งปีในเกมลีก แถมในเกมอุ่นเครื่องเขาคนนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทีมได้สองประตู ในเกมที่เสมอกับทางทาจิกิสถานไป สองต่อสอง กันอีกด้วยนะ โดยเฉพาะเกมล่าสุดกับทาง ยู เอ อี ที่ทางเซนเซอากิระนิชิโนะตัดสินใจส่งสองกองกลางจากทาง บี จี อย่างทางสารัชอยู่เย็นและก็ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ลงทำหน้าที่เป็นมิดฟิลด์พึ่งงานในแดนกลาง หากมีนักเตะจากทาง บี จี อีกหนึ่งรายอย่างทางสุมัญญาปุริสายในแดนกลางลงไปยืนร่วมกันสามรายในรูปแบบสามเหลี่ยมหงาย ก็อาจจะทำให้เกิดทีมเวิร์กมากยิ่งขึ้นในการเคลื่อนบอลไปข้างหน้า และก็จะทำให้ทางสุภโชคสารชาติตัวความหวังในแนวรุกของไทย ได้ไปยืนตำแหน่งริมเส้นทางฝั่งซ้ายตามที่เขาถนัดอย่างแน่นอน ที่อาจจะใช้ได้ความคล่องตัวในการเลี้ยงฝ่าแนวรับจากฝั่งซ้าย ตัดเข้าขวาและก็ยิงด้วยลูกเก่ง แต่ถึงอย่างนั้นผ่านมาสองเกมเจ้าตั๊กสุมัญญาคนนี้ก็ยังไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่วินาทีเดียว จะมาคนที่สามก็จะเป็นณัฐวุฒิสุขสุม โดยณัฐวุฒิสุขสุมคนนี้หัวหอกจากทางแข้งเทพทรูแบงคอกคือหนึ่งในกองหน้าที่แพรวๆและก็เล่นได้อย่างหลากหลายมากในพื้นที่ด้านบน ไม่ว่าจะยิงด้วยซ้าย ยิงด้วยขวา มงบอล พักบอล ดึงตัวประกบ รวมถึงเป็นกองหน้าตัวหลอกหรือว่าฟอลไนท์ก็ทำได้ดีมากเช่นกันเดี๋ยวนะ โดยจำนวน สิบสอง ประตูในศึกไทยลีกในฤดูกาลล่าสุดที่ทำให้เจ้าเบียวคนนี้กลายเป็นกองหน้าชาวไทยที่ทำประตูได้สูงสุดหากไม่นับลูกจุดโทษมากกว่ากองหน้ารายอื่นภายในทีมในไทยชุดนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีมาว่าเขามีคุณภาพในการเล่นกองหน้าในยามที่ทีมต้องการประตูแค่ไหน แต่น่าเหลือเชื่อมาว่านอกจากจะอดีตนักเตะที่เคยถูกส่งลงไปอยู่กับทาง เอฟ ซี โตเกียวในชุดยู ยี่สิบสาม ปีกว่าหนึ่งปีเต็มจะไม่ได้โอกาสในการลงสนามแล้วเจ้าตัวยังไม่มีรายชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองด้วยซ้ำไปทั้งสองเกมที่ผ่านมาอีกต่างหาก จะมาคนที่สี่ก็จะเป็นพรรษาเหมิบูลย์ โดยเจ้าโย่งพรรษาเหมิบูลย์เซนเตอร์แบ็กจากทางสโมสรบุรีรัมย์ คือนักเตะที่สูงที่สุดของทีมชาติไทยในชุดนี้ซึ่งมีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรที่น่าจะช่วยทีมชาติไทยได้ในเรื่องของการชนกับกองหน้าตัวใหญ่ของทาง ยู เอ อี ได้ดีในส่วนของเกมรับ และน่าจะช่วยเกมรุกได้ด้วยโดยเฉพาะเกมรับกับทางอินโดนีเซียเพราะได้เปรียบรูปร่างมากกว่านักเตะทั้งไทยและก็อินโดรายอื่นนั้นหากทีมชาติไทยได้ลูกตั้งเตะไม่ว่าจะเป็นฟรีคิกหรือเตะมุมรวมถึงเจ้าตัวมีประสบการณ์อย่างล้นเหลือในนามทีมชาติไทยแถมยังมีความสัมพันธ์ในเกมรับกับเพื่อนร่วมทีมในแผงแบ็กโฟร์ที่มาจากสโมสรเดียวกันอย่างทางศศลักษณ์ไหประโคนและก็นฤบดินทร์วีระวัฒนโนดมรวมถึงศิวรักษ์เทศสูงเนินผู้รักษาประตูกัปตันทีมอีกด้วยนะ แต่เป็นน่าเสียดายที่ทางเจ้าโย่งไม่ได้รับโอกาสลงสนามตลอดทั้งสองเกมแต่อย่างใดโดยทางเซนเซอากิระนิชิโนะตัดสินใจใช้งานสุพรรณทองสงและก็โมเนลทอมเบียเป็นสองประกันหลังตัวจริงทั้งสองเกม คนสุดท้ายคนที่ห้านะผมงานนี้ก็จะเป็นจักรพันธ์แก้วพรหม โดยในวัย สามสิบสาม ปีรายนี้จักรพันธ์คนนี้สามารถกลับมาเกิดใหม่ในร่างเดิมได้แบบที่ไม่มีใครคาดคิดในสีเสื้อของทีมบ้านเกิดอย่างทางบุรีรัมย์หลังกดไปแล้ว สี่ ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์ตลอด ยี่สิบเจ็ด เกมที่ได้ลงสนามในศึกไทยลีกในครั้งนี้ซึ่งฟอร์มมาสุดยอดของเขากับทางปราสาทสายฟ้าก็ทำให้มิดฟิลด์รายนี้ได้กลับมาติดทีมชาติไทยกันอีกครั้งในชุดลุยศึกคัดบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองในช่วง สาม เกมสุดท้ายแต่ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างทั้งสภาพร่างกายในวัยเกินหลัก สามสิบ แล้วและก็การแข่งขันภายในทีมในตำแหน่งกองกลางที่สูงมากก็ทำให้ทางเซนเซอากิระนิชิโนะไม่ได้ใส่ชื่อของจักรพันธ์แก้วพรหมลงไปเป็นตัวเลือกในแดนกลางโดยที่เขาไม่มีแม้แต่รายชื่อตัวสำรองตลอดทั้งสองเกมที่ผ่านมาซึ่งเป็นที่น่าเสียดายเพราะนั่นทำให้ทีมชาติไทยขาดออปชั่นในการแทงทะลุช่องจากแดนกลางไปข้างหน้าแบบ killer pass ที่เป็นเครื่องหมายทางการค้าของเจ้าโน้ตมิดฟิลด์จอมคลาสสิกชาวบุรีรัมย์รายนี้ นี่ก็เป็นการพูดถึงห้าแข้งทีมชาติไทยที่ฟอร์มแจ่มในลีกแต่ก็ยังไม่ได้ลงสักเกมนะฮะซึ่งแข่งขันไปแล้วสองนัดทีมชาติไทยนั้นก็หมดลุ้นเข้าคัดบอลโลกเป็นที่เรียบร้อยเหลือนัดสุดท้ายต้องเจอกับทางมาเลเซียในช่วงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ก็เตรียมลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรครับงานนี้ต้องรอลุ้นกัน ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ดังวันลำประเดิมสวยเฝ้าเสาพาเซเลโซซาก้าเก็บชัยได้เป็นที่เรียบร้อย โดยดังวันลำสุดปลาบปลื้มผลงานของตนเองหลังประเดิมสนามนัดแรกกับทางเซเลโซซาก้าและคว้าชัยเหนือไกนาเระตอตโตริไป สองต่อศูนย์ พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจจากแฟนบอลชาวเวียดนามที่รอเชียร์อย่างท่วมท้นโดยควันหลงศึกฟุตบอลถ้วยเอ็มเพอเรอร์คัพ สองพันยี่สิบเอ็ด ของประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมาโดยเกมนี้ดังวันลำนายด่านทีมชาติเวียดนามประเดิมเฝ้าเสาเป็นนัดแรกอย่างเป็นทางการให้กับต้นสังกัดเซเลโซซาก้าโดยสามารถเอาชนะไกนาเระตอตโตริไปได้ สองต่อศูนย์ ซึ่งหลังเกมดังวันลำได้ออกมาเปิดเผยมาว่าผมตื่นเต้นมากเลยครับนี่คือเกมแรกอย่างเป็นทางการของผมในฐานะผู้เล่นของทางเซเลโซซาก้าขอบคุณมากสำหรับโอกาสที่ดีจากโค้ชและก็เหนือสิ่งอื่นใดผมมีความสุขมากที่ทีมของเรานั้นชนะได้ในเกมเกมนี้ ผมรู้ว่าแฟนบอลเวียดนามติดตามการถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube อยู่ผมรู้ว่ามีกำลังใจส่งมามากมายให้กับผมวันนี้ผมได้พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าผมทำได้นี่คือการเริ่มต้นที่ดีผมต้องเจอบทพิสูจน์อีกหลายอย่างขอบคุณทุกแรงสนับสนุนจากแฟนบอลเซเลโซซาก้า เป็นแต่ว่างานนี้นะผมดังวันลำคนนี้นะฮะก็โดนทดสอบฝีไม้ลายมือหลายลูกกันเลยทีเดียวซึ่งเขาก็สามารถทำหน้าที่ของตนเองได้ดีนะฮะยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะผมว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ